สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน 2-3 วันที่ผ่านมาผมขออภัยท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิป อันเนื่องมาจากติดภารกิจนะครับผมวันนี้นะครับมาติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอแสดงความยินดี ขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรและเป็นชาวไร่ชาวนาทุกท่านนะครับ เพราะว่าวันนี้คือวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2564 มีการประชุมคณะรัฐมนตรีและมีการอนุมัติในส่วนของการแจกเงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกร และชาวไร่ชาวนาในโครงการแจกเงินไร่ละพันและรวมไปถึงโครงการแจกเงินในส่วนของโครงการประกันราคาข้าวนะครับ ซึ่งโครงการประกันราคาข้าวเบื้องต้นก็แจกไปแล้วประมาณ 2-3 งวด แต่ติดในส่วนของการอนุมัติวงเงินเพิ่มเติมวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ และมีข้อมูลออกมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ ในส่วนของ การประกาศจากโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นหน่วยงานที่เชื่อถือได้ 100% นะครับ ขอแจ้งให้กับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมนะครับ ถ้าต้องการชมรายละเอียดที่เป็นเรื่องจริง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าผมจะนำข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงจากหน่วยงานภาครัฐมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ในส่วนของการแจกเงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรและเป็นชาวไร่ชาวนาผ่าน2โครงการนั้นนะครับ สำหรับการประกาศผลนะครับผมหรือการ แถลงข่าวนะครับ ก็จะมาจาก โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านแรกก็จะเป็น นางสาวกวางไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับผม ประกาศออกมาแล้วนะครับครม.อนุมัติจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวเพิ่มเติมสนับสนุนการผลิตอีกไร่ละ 1,000 บาทสำหรับใครที่ มีนาและลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่โครงการนี้นะครับผม ให้ และอนุมัตินะครับผมให้ไม่เกิน ชาวนา1คนต่อ 20 ไร่เท่ากับว่าได้ 20,000 บาทสูงสุดนะครับผม 30 พฤศจิกายน 64 ครม.อนุมัติงบประมาณสำหรับโครงการประกันรายได้ข้าวปี 64/65 งวดที่ 3 เป็นต้นไป ซึ่งก่อนหน้านี้มีการแจกไปแล้ว 2 งวดและ ติดขัดบางประการนะครับผมวันนี้จึงอนุมัติออกมาเพิ่มเติมสำหรับราคาประกัน ข้าวเปลือกหอมมะลิ 15,000 บาทต่อตันนะครับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 14,000 บาทต่อตันข้าวเปลือกปทุมธานี 11,000 บาทต่อตันข้าวเปลือกเจ้า 10,000 บาทต่อตันข้าวเปลือกเหนียว 12,000 บาทต่อตันความชื้น 15% นะครับชนิดข้าวเปลือกหอมมะลิได้สูงสุดไม่เกิน39 ไร่ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 37.04 ไร่ ข้าวเปลือกเจ้า 49.83 ไร่ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี 36.66 ไร่ ข้าวเปลือกเหนียว 41.34 ไร่นะครับผมครม.ยังอนุมัติโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 64/65 โดยมีกลุ่มเป้าหมายเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีการผลิต 2564/2565 ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรและจะได้รับการช่วยเหลือในอัตราไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่นะครับผมนั่นก็คือหมายความว่าถ้าท่านใดที่อยู่ในโครงการประกันราคาข้าวก็จะได้รับตั้งแต่ธันวาคมนี้เป็นต้นไปและรวมไปถึงโครงการแจกเงินไร่ละพันด้วยนะครับผมได้สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่นะครับผมก็คือสมมติท่านลงทะเบียนไปนา1ไร่2ไร่3ไร่ก็ได้ตามนั้นแต่ยังไงซะสูงสุดก็ไม่เกิน20 ไร่นะครับผมในส่วนของโครงการแจกเงินไร่ละพันนะครับหรือครัวเรือนละไม่เกิน 20,000 บาทนั่นเองนะครับโดยระยะเวลาการจ่ายเงินนะครับตั้งแต่เดือนกันยายน 64 ถึงเมษายน 65 นะครับผมและสอดคล้องกับการประกาศนะครับจากโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือ นายธนกรวังบุญคงชนะนะครับผมท่านนี้ก็เป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งนะครับโดยได้เขียนผ่าน Facebook ว่าชาวนาเฮครม.อนุมัติวงเงิน 76,080.95 ล้านบาทสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 64/65 เพิ่มเติมนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติวงเงินรวม 76,080.95 ล้านบาทในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/2565 เพิ่มเติมโดยแบ่งเป็นวงเงินจ่ายชดเชยให้เกษตรกรจำนวน 74,569.31 ล้านบาทและค่าใช้จ่ายธนาคารธกส.จำนวน 1,511.64 ล้านบาทหลังจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ได้รับอนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 64/65 และมาตรการคู่ขนานโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 64/65 วงเงินจ่ายขาดเบื้องต้นรวมทั้งสิ้น 18,000 ล้านบาทนะครับเพื่อให้เป็นไปตามมติคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวหรือนบข.เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่เห็นชอบในหลักการโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าว 64/65 วงเงินจ่ายขาดนะครับ 89,306.39 ล้านบาท มาตรการคู่ขนานวงเงินจ่ายขาด 6,955.98 ล้านบาทนะครับและโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 64/65 วงเงินจ่ายขาด 54,972.72 ล้านบาทรวมวงเงินจ่ายขาดทั้งสิ้น 151,235.09 ล้านบาทนะครับทั้งนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนมีมติมอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาจัดหาแหล่งเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายตามโครงการประกันรายได้เพิ่มเติมภายใต้กรอบวงเงินจำนวน 76,080.95 ล้านบาทโดยดำเนินการให้ถูกต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังปีพ.ศ. 2561 นะครับปัจจุบันได้มีการประกาศ คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐเรื่อง กำหนดอัตราชดเชยค่าใช้จ่ายหรือการ สูญเสียรายได้ของหน่วยงานรัฐนะครับ ในการดำเนินกิจกรรมมาตรการหรือโครงการตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 28 นะครับผมลงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 นะครับผมและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมตามที่ผมได้แจ้งไว้เนี่ยนะครับผม2ผู้ ที่เป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ให้ข้อมูลตรงกันนะครับว่าครม.ได้อนุมัตินะครับผมวงเงินในส่วนของที่จะมาอนุมัติจ่ายเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรนะครับผมก็คือโครงการสนับสนุนผลการผลิตไร่ละพันนะครับผมหรือเรียกว่าโครงการไร่ละพันก็ได้นะครับผมซึ่งสูงสุดเนี่ยได้ ชาวนา1คนเนี่ยได้สูงสุดไม่เกิน20ไร่นะครับผมก็คือสูงสุด 20,000 บาทแล้วนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือโครงการ เขาเรียกว่าโครงการ ประกันราคาข้าวนะครับผมที่มีการแจกจ่ายเงินไปแล้วนะครับ2รอบนะครับในส่วนของรอบที่3 4 5 6และรอบต่อๆไปที่ ท่านจะได้รับตามวงรอบของการลงทะเบียนเก็บเกี่ยวนั้นนะครับ ได้อนุมัติวงเงินออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมท่านไม่ต้องตกใจหรือไม่ต้องกลัวนะครับว่ารัฐบาลไม่มีเงินจ่ายมีแล้วนะครับอนุมัติสดๆร้อนๆแล้วนะครับผมออกมาวันที่30พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งการแจกเงินนั้นก็จะแจกให้ตามรอบการแจ้งหรือการแจ้งการเก็บเกี่ยวนะครับผมก็คือ อนุมัติจ่ายนะครับผมตั้งแต่ กันยายน64ถึง เมษายน 65 กันเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ก็ขอฝากบอกกล่าวกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนถ้าท่านชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงนำเสนอจากหน่วยงานภาครัฐโดยตรงนะครับเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ 100% สำหรับวันนี้ขอ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าชาวนาคนม.อนุมัติแล้วในการแจกเงินไร่ละ 1,000 และในส่วนของโครงการประกันรายได้ข้าวหรือโครงการประกันราคาข้าวนะครับรอบ3รอบ4รอบ5และรอบต่อๆไปอนุมัติวงเงินออกมาแล้วรอ การจ่ายเงินจากธนาคารธกส.ได้ตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ